อ่ะ เจ้า Sprunki mod นะฮะ ซึ่งหลังจากที่เราได้ทำการลงไปเมื่อประมาณ สอง วันที่แล้ว <laughs> เรียกได้ว่าก็เพิ่มเติมมาเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็น <laughs> มาริโอใช่ไหมเนี่ย โอ้มาริโอไอตัวเดี๋ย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 วพี่ พี่มีปากสองปากอะนะ <laughs> นี่วาดโอ้คือคนวาดน่าจะยังไม่เคลียร์นะ ว่าอันไหนเป็นปาก อันนี้ดีไหม ไม่ครับ อันนี้ดีกว่า <laughs> นี่อะไรครับเนี่ย อ่ะไม่ไม่ว่าจะเป็นเออเออโอ้โห นี่นี่อะไรนี่ โอ้ no นี่มันพังไปแล้ว เอ้า <laughs> พังไปแล้วก็ยังเอามาเสนอได้ อืม ไม่ว่าจะเป็นรูปแมว อันนี้ก็น่าจะไม่ใช่ครับน่าเอามาใส่เล่นนะครับ ในเว็บนี้นะฮะ เจ้าอ่านว่าอะไร Itchy It Channel Isua Isua ไอ โอ <laughs> ในเอ่อเว็บนี้นั่นเองนะผู้ชมสามารถมาเลือกดูได้นะ อัปเดตทุกวันแล้วก็มีอันใหม่ๆเข้ามาแบบเยอะแยะเลยเนาะอ่ะแต่ว่าผมรู้สึกว่าสนใจอันนี้เป็นพิเศษครับ เจ้า Sprunki เอ่อมาริโอครับ <laughs> Who are you people คุณเป็นใครกันแน่ อ่ะ ลองดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างนะ ดาวน์โหลดได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดาวน์โหลดแบบเวอร์ชันเต็มมาเลยดีกว่าท่านผู้ชม จะได้ดูแบบชัดเจน เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าโหลดมาแล้วก็ยังเล่นไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ run เกมตรงนี้หรอ มันเปิดหน้าจอเต็มได้ไหมเอ่ย อ่ะโอเค ได้แล้วครับ <laughs> ปั้มอยู่ตั้งนานกว่าจะได้ครับ เจ้ามาริโอนะฮะ โอ้โห แต่เออเดี๋ยว <laughs> อันนี้ให้นมช็อกโกแลตกินหน่อยพี่ ผมยังไม่หิวพี่ โอ้โห แต่ละอันท่านผู้ชม อันแรกนี่เป็นแว่นตา โอ้ มีเชฟด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แว่นตาก่อน ดูซิเป็นไงบ้าง โอ้โหพี่ <laughs> นี่มันมาริโอใช่ไหม คือเจ้าตัวที่อยู่ในมาริโอเนี่ยผมจำได้ไม่หมดเลยนะ ซึ่งเล่นเมื่อประมาณโอ้โหนานมาก สิบ ปีบวกๆ <laughs> เพราะเป็นแบบเกมสมัยเด็กเลยฮะ เจ้าตัวที่สองครับ แก้วกาแฟ แก้ว <laughs> ให้แก้วกาแฟกินครับ เป็นไง เสียง อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอ้โหยังได้เหมือนเดิมครับ <laughs> ยังเป็นแก้วกาแฟที่มีเสียงกองวัด มันไม่ make sense แก้วกาแฟมีอันเดียว อ๋อ นึกว่าใส่ได้อีก เห็นมันแสงสว่างดี อันที่สองนี่อะไรเนี่ย เออนาฬิกาเบนเทน <laughs> ไม่น่าใช่ครับ ไป ชึบ อ่าฮะยังเสียงเหมือนเดิม น่าจะเหมือนเดิมท่านผู้ชมไม่มีอะไรรีเมคนะฮะ ซึ่งเจ้าเวอร์ชันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครดีกว่า เจ้าดอกไม้ครับ ดอกไม้ นี่ครับ โอ้เป็น โอ้เจ้าหมาป่าจิ้งจอกที่อยู่ใน เออเขาเรียกว่าอยู่ในมาริโอท่านผู้ชม เจ้าตัวนี้นะฮะ เห็นบ่อย เป็นตัวสายวิ่งเนาะ อ่ะ เจ้าตัวที่สองครับ เป็นเอ่อหมวกสีส้ม อันนี้ก็รู้สึกว่าเคยเห็นนะ โอ้ เป็นเบสครับอันนี้ อ่ะฮะ โอ้โห มันจริงๆ แล้วตัวไหนเป็นตัวหลักครับท่านผู้ชม เป็นตัวสีแดงอะหมวกแดงอยู่ไหน อ่ะ ตัวต่อไปครับ เป็นเหมือนอ่าซองเงิน คืออะไรครับ วัด เจ้าตัวสีม่วงนะครับ โอ้โห เออยังเดือดเหมือนเดิม อ่ะ เจ้าเชฟ เจ้าเชฟ มาหน่อยครับ เจ้าเชฟ โอ้โหเชฟแบบปิดหน้าปิดตา เรียกได้ว่าหน้ามืด หรือว่าขี้เกียจวาดตา อ่ะ เป็นไปได้ <laughs> อือหือยังเพราะเหมือนเดิมนะใส่ซ้ำได้ไหมไม่ได้ครับเวอร์ชันนี้ งั้นเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวที่เรียกได้ว่าตัวนี้แล้วกันตัวทำจังหวะนี้เอาออกก่อนแล้วกันเรามีเจ้าตัวนี้ทำจังหวะแล้วเนาะ มาต่อครับตัวนี้เหมือนเป็นไฟครับโอ้ ตัวอะไรครับเนี่ย ไม่เคยเห็นครับ <laughs> โอ้โหตัวนี้เป็นฉาบชิงอย่างเดียวครับ อือฮึโอ้โอ้เจ้าตัวแมวครับน่ารักจังตัวนี้ ถึงแม้ว่าจะดูแปลกๆน่ารักครับ โอ้พี่ตีฉาบอะไรเนี่ยเอาออกเลย <laughs> อืมน้องผู้หญิงคนนี้เหมาะกับเอ่อเมโลดี้ดีนะเรียกได้ว่าเพลงเขาเนี่ยเหมาะกันเลยนะความน่ารักและก็ความฟังสบายเนาะซึ่งเป็นตาเดียวก็น่ารักดีอาจจะเป็นอีกสปีชีส์หนึ่งเนาะไปครับไอ้นี่มือซานต้าใช่ไหมเนี่ย <laughs> มืออะไรเนี่ยนั่นไงนี่ตัวอะไรครับเนี่ย What มาริโอแบบลุงเหรอลุงมาริโอโอ้โหลุงมาริโอ อืม ขัดมาก <laughs> เป็นเป็นแบบไม่เข้าสุดๆอ่ะเอาออกโอ้เจ้าตัวนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมเป็นใบเลื่อยล่ะ โอ้น่ากลัวแฮะเดี๋ยวนี่เป็นเวอร์ชันสดใสนะน้อง โอ้ยแต่ว่ายังเพราะอยู่ <laughs> เจ้าตัวนี้ชอบนะ เป็นแบบเอ่อเมโลดี้เสริม โอ้โห ทำให้เพลงมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอ่ะเอาออกก่อนเอาออกก่อน เอาตัวนี้ออกแล้วก็ตัวนี้ออกด้วย เดี๋ยวเราลองดูครับตัวนี้เจ้าตัวโอ๊ skeleton มันนี่โอ้ นี่มันต้นไม้เหรอเนี่ย ต้นไม้ที่แบบ มี skeleton อยู่ข้างในอ่ะตัวต่อไปครับตัวสีแดงโอ้นี่เจ้าหมวกแดงมาริโอแบบตัวหลักนี่ไงครับท่านผู้ชม แต่เดี๋ยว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 ทำไมตาพี่ไม่เท่ากันล่ะ What น่ากลัวอยู่นะ <laughs> นี่เป็นเวอร์ชั่นแบบยังไม่น่ากลัวนะครับพี่พี่อย่าเพิ่งน่ากลัวได้ไหม โอ้เดี๋ยวเพลงได้อยู่นะ ไปครับเจ้าตัวสีฟ้ามาเติมหน่อยโอ้โหมีผิวปาก เข้าสุดๆครับ โอ้สุดยอดสุดยอดตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ทีเดี๋ยวเราใส่เจ้าเชฟนี้เข้าไปไม่ใช่เชฟสิเป็นหมวกมายากลหรือเปล่าใส่โอ้โห <laughs> หน้าตาน่ากลัวอยู่นะ โอ้ อ่ะตัวนี้ตัวนี้เข้ามา โอ้มาริโอด้านมืดเดี๋ยวนะ <laughs> นี่นี่ยังไม่แบบยังไม่หมดน่ากลัวยังแบบน่ากลัวอยู่นะ ถือว่าใช้ได้หมาหมาหมาเอามานี่ไง ปากสองอัน <laughs> ไอ้นี่ตัดสินใจไม่ถูกชัวร์ว่าไหนจะเป็นปากดีเอาสองอันไปเลยแล้วกันโอ้อะไรเนี่ยอ่ะต่อไปครับเจ้าตัวสามหัวอู้ ทำไมน่ากลัวจังอันนี้ โอ้เป็นเบสท่านผู้ชม อ่าฮะน่ากลัวมาก อ่ะหมดเวลาแล้วครับ <laughs> หมดเวลาเล่นเลยครับ ฝันจาม ไป ลุยต่อครับเจ้าหมวก ด้านมือนั่นเองมาครับโอ้มาแล้วครับ โอ้ โอ้ <laughs> อันนี้น่ากลัวมากโอ้โหความชัดของหน้าตาท่านผู้ชมอันนี้เพิ่มความน่ากลัวจริงๆนะ โอ้น่ากลัวสุดๆฮะอ่ะ มา พอโอ้ หน้าตาเขาไม่ได้มีอะไรที่แบบ อะไรที่แบบมันน่ากลัวขนาดนั้นนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีความหลอนอยู่ในตัวเขาฮะท่านผู้ชมรู้สึกแบบเหมือนเล่นกับจิตใจเล็กน้อยฮะไม่เล็กน้อยเลย <laughs> นี่เล่นกันเล่นกันหนักเลยฮะอ่ะเจ้าโอวัลตินครับปกติชงโอวัลตินอ่ะรอบนี้โกรธครับ <laughs> พี่พี่ชงโอวัลตินเลยนักหนานี่ครับต่อยเลยต่อยเลยโอ้โห อย่าเพิ่งต่อยมาหาผมนะโอ้ผมนั่งดูอยู่พี่จะต่อยออกมาแตกลงออกมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้น่ากลัวเกินเอาออกเลย <laughs> กลัวพี่ต่อยต่อยมาได้จริงมาโอ้เจ้าตัวนี้ครับอ่านาฬิกาเบนเทนครับแต่ว่ารู้สึกว่าการทดลองเนี่ยน่าจะผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่า โอ้โห โอ้ อืมมีแบบน่าจะผิดพลาดทางเทคนิคแน่นอนครับทรงนี้เจ้าตัวนี้ครับเป็นหน้ายิ้มโอ้ หน้ายิ้มจริงครับ โอ้ โอ้โหน่ากลัวมากดอกไม้ดอกไม้มาเติมความสดใสนี่นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคอันนี้ไม่ได้ค่อยน่ากลัวมากยังคงความน่ารักอยู่โอเคค่อย <laughs> ค่อยดีขึ้นหน่อยอ่ะเจ้ามาริโอเอ่อทู มาริโอสองโอ้ มาริโอสองถือไม้ครับน่าจะป้องกันตัวท่านผู้ชมนี่ครับมีความกลัวครับแสดงว่าเขาไม่ได้เอ่อเขาไม่ใช่ตัวร้ายนะท่านผู้ชมน่าจะป้องกันจากเจ้าตัวนี้แน่นอนเลยน่ากลัวกว่าเพื่อนเลยตอนนี้ <laughs> เป็นเอ่อถือขวานมาป้องกันนะฮะอ่ะตัวต่อไปครับเจ้าตัวเอ่อเงินเป็นไงบ้างอู้ตาพี่หายไปข้างนึง อ่ะฮะโอ้โหเหมือนเจ้าตัวเหมือนเจ้าตัว original เลยตาเหมือนหายไปข้างหนึ่งเหมือนกันนะตัวนั้นจะใส่หมวกแต่ว่าเจ้าตัวนี้ครับเป็นตัวสีม่วงใส่หมวกนะหายไปข้างหนึ่งเหมือนกันครับอ่ะตัวต่อไปครับเจ้าเชฟใช่ไหมเจ้าเชฟมาโอ้เจ้าเชฟตอนแรกหน้าตาแบบมืดเลยนะอันนี้มีตาเข้ามาตาหนึ่งตาพี่ย้ายด้วยด้วยอะไรเนี่ย <laughs> นึกว่าเครื่อง gameplay เอ่อ gameplay สาม gameplay หนึ่งที่แบบมันจะแบบมีอะไรเด้งๆตรงหน้าจอแล้วให้ชนมุมโอ้เอาเจ้าตัวนี้ออกไปก่อนเอาเจ้าตัวนี้ออกไปตัวนี้เก็บไว้นะน่ากลัวดิเอาเจ้าไฟออกเข้ามาครับ ไฟหรือเปล่าเหมือนหุ่นยนต์อยู่นะตัวนี้อ่ะแล้วก็โบมาด้วยมาน่ารักนะตัวนี้น่ารักมากเออยังเหมือนเดิมท่านผู้ชมโอ้ดีจัง <laughs> อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะโอเคถือว่าเว้นไว้ตัวหนึ่งขอบคุณมากนะคนสร้างอุ้ยเมโลดี้เปลี่ยนไปนิดนึงฮะท่านผู้ชม จริงๆไอ้นี่จริงๆฟังดูนะ อ่ะฮะ มันต้องแบบเสียงต่ำกว่านี้ เมโลดี้เปลี่ยนเปลี่ยนผมผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนิดหนึ่งเนาะนิดเดียวนิดเดียวโอเคเอาเจ้าเอ่อแขนซานต้าโอ้ แขนซานต้าครับไปเลยครับอ่ะเอาสองตัวนี้ออกโอ้เป็นเมโลดี้หลักครับอันนี้อ่ะเจ้าเลื่อยเจ้าเลื่อย ยังเหมือนเดิมนี่เจ้าเลื่อย ใช่ไหมยังเหมือนเดิมครับเจ้าเลื่อย และเจ้าตัวนี้ล่ะ skeleton โอ้มืดขึ้นครับ <laughs> skeleton แบบความมืดครอบงำ ความมืดหรือความเศร้าก่อน โอ้พี่อย่าเศร้าไปเลยนะ ยังมีผมอยู่ โอเคไหมไหนฟังเสียงหน่อย อันนี้เขาเขามีเสียงเลยเหรอนี่ โอ้เสียงเขาเบาฮะ โอ้โหเสียงเปียโนน่ากลัวมาก <laughs> แต่ละคนตอนหยุดโอ้ตัวนี้น่ากลัวสุดสุดในรุ่นเลย โอ้ยทำไมน่ากลัวขนาดนี้ ไปต่อ อ่ะสองตัวนี้ออกไปครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้ครับ ตัวหลักครับทุกผู้ชม ไปครับ โอ้โห ตาแดง ตาแดงฉ่ำโอ้โห โรคตาแดงกินแน่นอนอย่างนี้ ตัวนี้ครับสีฟ้า โอ้นี่ปกติท่านผู้ชม ปกติมากครับ อืมตัวนี้ปกติมาก ลองดูหน่อยสิปกติจริงไหม จริงครับปกติมาก จมูก โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้นี่น่ากลัวมาก โอ้เจ้าตัวร้องเพลงท่านผู้ชม โอ้น่ากลัวนะ โอ้โห น่ากลัวครับ ตัวโอ้ตัวหมาป่าสองปาก <laughs> ตัวหมาป่าสองปาก โอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะสองปาก อ่าเจ้าเจ้าตัวนี้ล่ะ โอ้ตัวนี้น่ากลัว โอ้เวอร์ชันปกติก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ เวอร์ชันนี้ไปไปกันใหญ่เลย <laughs> โอ้แต่ว่าตัวนี้น่ากลัวสุดครับ ลูกตาถลนออกมาแล้วเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมาก อ่ะ สุดท้ายเจ้าตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ก็น่ากลัวครับพอๆเลย เอาใกล้เคียงกันเลยเนี่ย ความน่ากลัวสิบเต็มสิบครับสองตัวนี้ <laughs> น่ากลัวมาก อ่ะโอเคสำหรับเจ้า Incredibox ของ Sprunki ของ mod ของเจ้ามาริโอนะฮะ ก็ประมาณนี้นะผู้ชม <laughs> ถือว่าน่ากลัวใช้ได้นะ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวนะผมลืมเจ้าตัวนี้ไปครับท่านผู้ชม เจ้ามาริโอตรงนี้ โอ้โห เพิ่งมาเจอ โอ้ให้ตายเด้ออ่ะประมาณนี้นะ <laughs> เกือบลืมไปแล้วเมื่อกี้ ความที่แบบข้างล่างนี้มันมืดนะ นึกว่าใช้ไปแล้วฮะ เออเออเออไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม อ่ะฝากไว้ประมาณนี้ อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ของจริงแล้ว เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ see you ผม